ได้เวลาแล้วทุกคนที่เรานั้นจะได้ไปลุยสถานที่จริง เหตุการณ์จริงๆ ไม่ใช้ตัวแสดงแทน
ผิดทาง
กับ 7 วันแห่งความฟิน ที่เรานั้นจะพาไปเจอกับที่แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้จะรออะไรกันอยู่ล่ะ ไปดูกันเลยครับผม
มองกล้องหน่อยเป็นไงบ้าง รสชาติแปลกไป เฮ้ยแต่อร่อยนะ ทำไมอาจจะอร่อยกว่านี้
ใครที่มาเกาหลีเนี่ยคงจะเจอสถานการณ์แบบกับผมใช่ไหม จากที่แฟนของคุณเนี่ยชอบคลั่งไคล้ไอ้พวกดอกไม้เหล่านี้อยู่แล้ว แต่พอมาที่เนี่ยแทบจะต้องหยุดทุกโค้งอะบอกเลย ไม่เชื่อก็ลองดูกันเองแล้วกัน เนี่ยเป็นไง มีคู่ไหนเนี่ยเป็นเหมือนกับผมบ้างไหม หลังจากที่เราเนี่ยเดินตะลอนกันมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็มาต่อกันที่ฮงแดสตรีทซึ่งเป้าหมายในทริปนี้ของเรามีเพียงแค่อย่างเดียวก็คือ ตามหา New Balance ก็เลยจัดมาเลยครับกับ ABC Mart ในวันแรก ซึ่งด้วยความที่ไม่เคยมาเกาหลีก็มโนเอาเองนะครับว่าถ้ามาวันแรกแล้วไม่มีไซส์เราเนี่ยอยู่อีกตั้ง 7 วัน เผื่อว่ามันอาจจะมีการเติมไซส์ก็ได้ใช่ไหมซึ่งรุ่นที่ผมอยากได้ก็คือ 9060 Workwear แต่ว่าหลักๆแถวเนี้ยมันจะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายสีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่ตรงกับที่อยากได้เนาะก็ป้าช่างมันเถอะเดินต่อ จนมาเจอกับร้านนี้ที่เป็นแหล่งรวบรวมทั้งแผ่นเสียง merchandise ต่างๆ เกี่ยวกับศิลปินเกาหลี K-POP K-Drama แต่ก็บ่ยั่นฮะ จัดมาเลยหนักๆ จุกๆ หมดไปที่ร้านนี้ก็กว่า 88,000 วอน
เสียหายไปเท่าไหร่ ของฝากซะเยอะ บอกเลย
มาถึงก็ลงมาเจอกับ Delivery Man กันก่อนเลย
คือระหว่างเรามาทรานสิตที่จะไปคาจาคารุมะ ต้นซากุระนี่ก็คือตรงป้ายรถเมล์เลยอะข้างๆป้ายรถเมล์เลยเห็นไหม คือบริเวณรอบๆนะครับ คือวิวดีมาก
ซึ่งในวันนี้เราจะมาตามรอยซีรีส์เกาหลีแบบจุกๆ หนักๆ กันเลยครับสำหรับเรื่องแรกก็จะเป็น Our Beloved Summer เรื่องที่ 2 ก็จะเป็น Extraordinary Attorney Woo และเรื่องสุดท้ายก็คือ 2521 ใครที่เคยมาเกาหลีแล้วมาตามรอยซีรีส์แบบนี้แล้วอ่ะก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันน่าใจฟูขนาดไหนแต่ว่า
ระหว่างทางนะครับ เราแอบมาเจอไอ้สามสีสองตัว เอา อ่ะ ตอนนี้เห็นไหมใกล้ๆ ตัวร้านตอนนี้เขาก็จะมีอาหารแบบว่าจะเป็นพวกมีแซลมอนขาย มีพวกแกงกะหรี่ มีพวกของทอดต่างๆ ขายเยอะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าทุกคนเห็น signature ไหมตอนเนี้ยมันจะมีน้องวาฬเนาะ แอบมีน้องวาฬอยู่ตรงคล้ายๆกับแท่นบางอย่าง ถ้าเรามาเราต้องรีบถ่ายนะ เพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ บ้านของเจเวอุ๋งอุ๋งอุ๋งกับ สถานที่พำนักรับกับ กุ๊กยอนซูนะครับ คุณชเวอุชิกนะ แล้วก็คุณคิมนามีนะ นี่เลยตัวเป็นๆแต่ว่าตัวเป็นการ์ตูนนะ ไม่ได้เป็นตัวจริง ก็พามาดูแล้วนะ คือเดินห่างจากบ้าน อุยองอูมาแบบแค่ซอยเดียวเอง เดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายถึงเลยนะครับ ผมถ่ายไว้ฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ อีกอย่างหนึ่งคือบ้านของเขาอะแม้จะเป็นบ้านอย่างนี้นะ แต่ว่าถ่ายข้างในกับถ่ายข้างนอกถ่ายกันคนละ location นะครับ ก็ดูแค่ภายนอกก่อนละกันข้างในหาดูไม่ได้แล้วเพราะเขาเสกกันมานะครับ อ่ะ ดูเลย เดินมา ผิดทาง ผมไม่ได้ผิดนะเขาผิด ผมไม่รู้บอกกี่ร้อยรอบแล้ว
กี่ร้อยรอบแล้ว
แค่เนี้ยมันยังไม่จบนะ จุดเริ่มต้นของความโป๊ะมันเพิ่งจะเริ่มเอง โดยจุดที่เราอยู่นั้นก็คือตรงนี้ ส่วนจุดที่เราเดินทางเรื่อยๆมาถึงนั้นก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเอ๊ะ มันไม่ค่อยจะคุ้นเลยนะ ส่วนนางก็คือ happy มากๆ ซากุระโปรยปลายท่ามกลางอากาศที่ราวๆแค่เพียงไม่ถึง 20 องศาเท่านั้น และทุกคนบนนั้นก็คือ happy สุดๆเลยครับ ยกเว้นผมคนเดียวนี่แหละที่คาดหวังว่าจะไปยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์เล็กๆ ถ่ายรูปผูกเชือกรองเท้าให้กับแฟนสักหนึ่งกลุ่ม และก็มี signature เป็นประตูที่ทุกคนไปอ่ะจะต้องเจอ แต่ว่าสุดท้ายแล้วโอ้ยมันอยู่คนละฟากโว้ย เชื่อมก็ไม่เชื่อมการเดินข้ามไปก็ไม่ได้ จะให้เดินย้อนกลับไปก็น่าจะเป็นหลักชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่าขาเดินต่อไม่ไหวแล้ว
เข้าสู่ที่3แล้วตอนแรกจะไม่ได้ใส่ชุดนี้นะใส่ชุดอีกชุดหนึ่งมาตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนวะ บกชอนวิลเลจฮานกนะครับ ประเด็นก็คือแถวนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากทั้งคนเอเชียเองแล้วก็คนฝั่งยุโรปฝรั่งอะไรเงี้ยเต็มไปหมดซึ่งทุกคนเห็นไหมว่าบ้านของเขาอ่ะ มันจะเป็นบ้านที่เหมือนถูก renovate ขึ้นมาใหม่เพื่อให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะแล้วตามซอกตามซอยก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะไปหมดเลยนี่ ไฮไลท์ก็จะเป็นทางข้างบนนี่ทางขวานี่ นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้แค่แบบ10,000 วอนเองมั้งนะอันนี้ไข่ สัจนีมให้ฟรีอ่ะ
ยัง
โอ้ น่ากิน อันนี้ก็น่ากินอันนี้คือพริกผัก
แต่อันนี้น่ากินมากเลยอะ
เปรี้ยวปี๊ ไส้หมู
เหมือนบ้านเราอะที่มีพริกหยวกแบบจากไส้หมูแล้วย่างอะ
ไส้หมูเนี่ย จานข้าวของเขาอ่ะมันไม่ใช่จานข้าวแบบธรรมดานะ เห็นไหมมันจะเป็นจานข้าวที่แบบว่าเป็นคล้ายๆกับเบนโตะของญี่ปุ่นและนี่คือสิ่งที่ทุกร้านเขาแถมให้เราทุกร้านคือความน่ารักของเกาหลีคือให้น้ำฟรีซึ่ง แต่ละร้านก็จะมีขวดอย่างเงี้ยต่างกันออกไปแต่ว่าเป็นขวดใหญ่ทุกร้านจริงๆถูกอร่อยดีไข่ฟรี สุดยอด
I've been thinking about you, boy. Yeah, yeah.
จัดหนักกันไป 2 คนกับเมื่อคืน แต่ตอนนี้ตื่นแล้ว ซึ่งเดือนที่ผมไปมันเป็นช่วงของเดือน 4 ก็จะมีซีรีส์อย่างคิวบกซุนที่เพิ่งจะ on air และเรื่องนี้ก็เป็น romantic comedy อีกหนึ่งเรื่องแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าชื่ออะไร ซึ่งคิวบกซุนนั้นถือว่าโปรโมทได้แบบหนักหน่วงมากๆเลยครับ ตั้งแต่ชั้นใต้ดินจนไปจนถึงทางขึ้น ฝั่งน้องๆนักเรียนสายโหดอย่าง Duty After School ก็โปรโมทหนักไม่แพ้กันเลยฮะ ดูจากที่ Rap Metro เนี่ยทุนในเรื่องของ Marketing เนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกัน แถมซีรีส์ก็สนุกลุ้นใช้ได้เลยครับ นั่นแน่มีแอบโปรโมทกาแฟของคุณกงยูด้วย ใครอยากจะไปซื้อก็จัดกันได้เลยครับผม ต่อมาก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Rebound ที่เข้าที่เกาหลีนะครับ แต่ว่าที่ไทยก็เงียบหายไปเลย และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ อย่าง Killing Romance ที่ได้นักแสดงนำอย่างคุณอีซองคยุนจาก My Mister ไปเล่นด้วย แต่เรื่องนี้เฮียโบบะไม่ห่วงภาพลักษณ์อบอุ่นอบอุ่นในเรื่องเก่าๆเลย โดยวันนี้เราก็มุ่งมาเพื่อจะกระเป๋าแตกกันที่ Pop Mart ซึ่งลงที่ฮงอิก University Station ตรงเข้ามาก็จะเจอเลย ซึ่งใน Pop Mart สาขานี้ก็จะมีเหล่าบรรดาน้อนๆเรียกได้ว่าใหญ่เยอะหลากหลายที่สุดแล้วครับ เท่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ย ซึ่งน้องคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเลือกไม่ถูกนะจะเอาตัวไหน เพราะว่าในร้านเนี่ยหลายใจไม่ได้ครับ ถ้าหลายใจเนี่ยแตกลายยับยับแน่นอน ส่วนผมเองก็หยิบน้อนๆมาก่อนแล้วกัน 2 ตัว ซึ่งไอตัวแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบนักพ่นกราฟฟิตี้ และที่ขายไม่ได้เจ้าแมวนำโชคเนี่ยกวักเงินกวักทองเข้ามาในกระเป๋า และนี่ก็คือผลลัพธ์ไม่ต่ำกว่า 5
นิดเดียวเอง
ซึ่งเป้าหมายหลักที่ไม่ไปก็คงจะชะตาขาดแน่นอนครับสำหรับยอยโดฮังกันพาร์คอ่ะขอวาร์ปขึ้นมาข้างบนเลยละกัน โดยก็จะมีทั้งภูเขาดอกไม้ต้นไม้ ต้นซากุระลายล้อมเราไปหมด และสวนดอกทิวลิปใครที่ข้างดอกไม้พวกนี้โอ้ตายตายผมว่า และก็อย่างที่เห็นนะมีเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตขึ้นมาบนเขานี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ รวมไปถึงเจ้าคอกี้ด้วยโอ้โหวิ่งใหญ่เลยวิ่งไม่หยุดแต่ว่าผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะว่า อย่าใส่รองเท้าที่เป็นส้นสูงขึ้นมาเด็ดขาด พวก Nike New Balance ที่ส้นสูงๆหน่อยก็งดไปก่อนนะครับ แต่ว่าสำหรับผมมันอดไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะว่าเพิ่งไปจัดมาเรียบร้อยครับสำหรับ New Balance 9060 กับความยากลำบากในการเดินขึ้นมา เพราะว่ามันชันด้วยสูงด้วย แล้วก็เป็นการใส่ครั้งแรกแล้วก็ขึ้นมาเลย โอ้โห เรียกได้ว่าไม่หลอไม่มีแรงเดินอ่ะ
ในวันนี้นะครับที่ขึ้นไปเขาเนี่ยหนึ่งคนเลยที่ผมพกมาด้วยติดตัวไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ไม่ใช่แฟนผมด้วย แต่ว่าเป็น ไก่ทอดจาก BCH ที่คุณอร่อยนะ แต่ว่า หนักมาก
และก็ขอวาบลงมาอีกทีข้างล่างก็จะเจอกับวิวของน้ำตกที่โอ้โหช่วยฮีลจิตใจช่วยฮีลร่างกายที่ขึ้นไปประจนภัยข้างบนมาแบบดีมากๆนั่งตรงนี้ได้เป็นชั่วโมงเลยครับ
ก็ต้อง นี่สิครับราเมง ว้าวซ่าสุดๆน่ากินอันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วหนังนะ ผมเผลอกดเข้ามาดู ก็จะเจอตั๋วหนัง เขาก็บอกว่าแบบต้อง15 ปีขึ้นไปนะครับต่อมาอันนี้ก็จะเป็นให้เลือกนะ แล้วก็เลือกไป ทีนี้ก็เลือกที่นั่งได้เลยนะครับ ตั๋วหนังเรื่องนี้มีราคาอยู่ที่ 14,000 วอนนะครับ แล้วก็สามารถชำระได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหนังเรื่องใหม่ในเกาหลีนะครับ ตอนนี้หนังในเกาหลีที่จะมีเข้าก็มีนี่ My Soulmate นะครับ ที่คุณคิมดามีเล่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง Rebound อันนี้ไม่ใช่เป็นซีรีส์นะครับ อันนี้จะเป็นหนังนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ให้เรานั่งรอ นี่เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ขายป๊อปคอร์นนะครับ นี่ แต่ว่าคนไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักมากในฮงแด
และกิจกรรมยามที่ฝนตกก็หนีไม่พ้นกับการเป็นเด็กติดเกมอินเกาหลี ซึ่งตัวร้านนั้นจะอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับ โดยเวลาที่ผมไปเนี่ยราวๆประมาณ5ทุ่มได้แล้ว คนก็จะบางตัวลงหน่อย ซึ่งก็มีเครื่องดื่มอาหารอะไรเนี่ยครบเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างตอนที่เราล็อกอินเข้าไปนะครับ ที่สำคัญร้านเกมที่เกาหลีเนี่ยเขามีลำโพงติดไว้ในตัวเลยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้ใช้กันหรอกเนาะ เพราะว่ารบกวนคนอื่นเขา และนี่ก็คือไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างก็คือมีที่ครอบสำหรับคีย์บอร์ดด้วยอ๋อลืมบอกไปผมเนี่ยเล่น1ชั่วโมงนะ 2,000 วอน แต่ผมเนี่ยรอคิวมากว่า 5 นาทีแล้ว พยายามเข้าแล้วเข้าอีกสุดท้ายก็ เฮ้ยเพื่อนผมพร้อมแล้ว เกาหลีก็เอาผมไม่อยู่ และวันที่ 6 ก็ยังฝนตกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งร้านที่เราจะไปกินในวันนี้ก็จะเป็นร้านหม้อดินนะครับ เป็นข้าวอบปลาข้าวอบเนื้อ โอ้โห น่ากินมาก โดยร้านที่จะไปเนี่ยอยู่แถวยอนนำดงนะ เดินไปสักระยะหนึ่งประมาณ 10 นาทีได้ก็จะเจอร้านแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เป็นที่นิยมของคนไทยเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือสำหรับการกินนะว่าใครมากินแล้วก็ต้องทำตามนี้นะ มันจะได้รสชาติที่ถูกต้องตามที่เขาวางเอาไว้เนาะ
แล้วก็ งำ อันนี้ยังไงต้องรอ
มันเป็นความหอมแต่มันไม่ร้อนแล้ว
กินเสร็จเนี่ยจุดๆแน่นอน
ส่วน Day 7เนี่ยผมก็ต้องออกตั้งแต่7โมงเช้าเลยฮะกว่าจะถึงสนามบินก็หมดสิ้นแล้วครับสำหรับ 7 Day in Korea สำหรับช่อง Crazy Movement ของเรา ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบการที่ผมมาทำ vlog ให้ดู หรือว่าอยากจะให้ไปเที่ยวที่ไหน เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับซีรีส์เรื่องอะไรมาฝากกันอีกเนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ อันยอง สวัสดีครับ บ๊ายบาย